นี่ครับ20 บาทครับ20 บาทนี่ครับ เยี่ยมเลยครับ อร่อยมาก รากชูนะฮะนี่หอมพวกนี้คือปลูกเองนะส่วนที่เหลือนี่คือหาตามป่านะครับ นี่รากชูนี่คือสมุนไพรเลยนะฮะนี่ทำกับลาบหมูนะหมูผ่านรากชูนะแล้วก็นี่มีทั้งเส้นเลยเราเอาเส้นใหญ่ถุงก็คือไหนพี่ ถุง10 บาทเนาะถุง10ไปฟื้นถุงก็คือไหน เอาปันถุงนะ อันนี้คือผักเลินเถอะมีชุมสำหรับผักเลินนะคุณแม่เอ๋ ที่ไม่ได้ถ่ายช่อนะยกคู่แล้วมียาฉีเลยเถอะ มากล่าวว่า อันนี้ใครรู้ว่ามันคืออะไรนะภาษาไทยนะ ลองเหล่าไหนมันใช่ไหม
มันเสียมอ่ะ
นี่ครับ นี่เป็นถั่วเน่าลายเนาะ
นี่ถั่วลาย
อันนี้คือถั่วเน่าธรรมดาครับ อันนี้เป็นห้องอย่างไง อ๋อจะข้านนี่เหมือนกันเนาะ เหมือนกันเนาะ กันตอนนี้ขี้การเนี่ยเนาะ อ๋ออันนี้ให้กินจืดนะ มา สวัสดีสวีดัสครับผมเพชรจ้าทุกคนนำทางในช่อง YouTube ครับตอนนี้อยู่ที่เดิมครับนี่ครับตลาด อะไรเอ่ย ตลาดโครงการร้อยใจรักครับ อยู่ที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ นี่บรรยากาศยามเช้าตอนนี้กี่โมงเอ่ย ให้ดูเวลาก่อนสักครู่นะครับ ตอนนี้8 โมง 2 นาทีนะครับ8 โมงเช้านะฮะ นี่ครับ แป๊บนึงนะ นี่2 นาที โอเคเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในตลาดกันนะครับ นี่คือตลาดเขาเรียกว่าเป็นตลาดนานาชาติดีกว่าเนาะ เป็นตลาดกลุ่มชาติพันธุ์ ของตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอแม่อายมี7กลุ่มชาติพันธุ์ณตอนนี้นะฮะ ที่ ได้ข้อมูลมานะ และเดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมยังไง จะลงในคลิปต่อไปนะครับ บรรยากาศยามเช้าครับตอนนี้ มาดูว่ามีอะไรกันเนาะ นี่ครับ เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ของกลุ่มชาวอาคา ลาฮูปากากยอ ลีซู แล้วก็อะไรอีกอะณตอนนี้บริเวณที่อยู่ใกล้เคียงตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็มีไทยลื้อไทยใหญ่ ไทยลื้อไทยใหญ่แล้วก็ ไทยแซมนะฮะ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับ นี่ นี่ครับพืชผักผลไม้ต่างๆตอนนี้อยู่ในเดือนของ พฤษภานะครับ 2565 ครับ นี่ ช่วงหน้าร้อนพอดีครับเช้าๆอากาศก็ยังเย็นนะฮะ โอ้ปลาแห้งเพียบเลย นี่ครับ อันนี้คือผักเลือนเธอมีชุมชนว่าผักเลือนแล้วคุณไม่เอ
你跑家哪弄啊？嗯。
ที่ไม่ได้ถ่ายช่อนะยกคู่แล้วมียาฉีเลยเธอ
老敲老敲。
ถ่ายให้ถ่ายราคาเสียมามีชุมหน้าผักเลือนแล้วคุณไม่หลาอะไรไอ้มันเนี่ย
我们
ราคาคนเสียมาดิไอ้คนเนี่ยถ่ายคนหน้า
他呀就苦不小，那嘛没时间哪点啊，哈不？
นี่ครับผักเลิน
俺这个多嘛时间的。
อันนี้คือเอามาต้มใส่กระดูกอ่อนหรือว่ากินกับน้ำพริกนะน้ำพริกมะเขือเทศแล้วก็หรือว่ากินน้ำพริกถั่วลิสงนะครับนี่ อันนี้คือข้าวตองครับเห็นไหมฮะ ข้าวตอง โอ้โหกลิ่นฉุนมากถ้าใครไม่ชอบนะ นี่ ข้าวตอง คือไม่งั้นก็ที่ชุมพรจะคุ้มเสียก่อนเนี่ยก็รอดมูนะคะไอ้เจผักเลอหรือคุ้มไม่เนี่ยผักลืมผัวแล้วก็คุ้มไม่ทีกันนะ นี่ครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับนี่ เธอเดินหน้า คาเดือคาเย่บุชพอเจอยายเอ
我唱了。
บุชอะไรเธอเอ เดินหน้าคาคาเย่คายังเอ
哎，你不唱了，俺也家没，哎，我唱了，
อ๋อบุช
俺也
นั่นเธอเจ๋คือ
没老，啊，就那努过了空啊，
ไม่รอหน้าถ่ายพนันจะคุ้มสิ
努过了快嘞，
ฮะ
努过，
หนอเจ๊
努过，
หนอกุ๊ก
嗯。
มากล่าวว่า อันนี้ใครรู้ว่ามันคืออะไรนะภาษาไทยนะ
我就好咋嘞？那
ลองคอมเมนต์มาครับ
彩票来咋个比那都咋嘞？
อ๋อพี่สัพพิมุเลยยาเอ
嗯，
ปูปูได้เอ
那有就罗咋呢？
อ๋อนี่คือกินดิบได้ครับกินดิบได้แล้วก็
嗯。
เอาไปต้มสุกกินน้ำพริกครับจิ้มน้ำพริกเป็นแก้มน้ำพริกครับ
那还那要啥那要啥？
พวก มะเขือนะ อันนี้คือจากป่าเลยครับ
那头都咋样呢？
จากไร่จากสวนนะฮะบนดอยนู่นเลย
你都咋样那头？那老大呢？
เธอยี่ยิ้มสิ
要啥个老大？
ถ่ายพอยุคุ้มสิ
老大。阿卡那别打得了空啊！
จัดเตอ
阿卡了别打别得，那库他那老大了空啊！
หล่อเต้า
老大。
อ๋อใช่ไหมครับใครดูนะเดี๋ยวก็ลองคอมเมนต์มานะหล่อเต้าอะไรภาษาไทยนะแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินนะ <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านไงครับก็เลยไม่ค่อยได้รู้
那家那嘛个嘞，你两个出去去去了，那就嘛那家那嘛个嘞。
อ๋อ หน้าเธออายุจ๋าหน้าเธอ
说你我呢，他那路早那个地方不咋样。
อ๋อ
哦，两个出来去去了呀，那嘛家那嘛个包了。要啥个那俺要家的俺就去。
นี่คือเอามาจากไร่บนดอยนู่นเลยครับที่นะเป็นขึ้นตามธรรมชาตินะ
我们要说要啥？你搞过来了。
นั่นน่ะมันน่ากูพูดใจ
阿特哈，
อ่ะเธอ
嗯，
อ๋ออ่ะเธอน่าสูใช้ก็แต่พอใช้พอเอกูจะหูเอ
嗯，那个就那。
อ๋ออ๋อสลัดจะมังไง นี่ใครก็หมดละหรอ <laughs> ที่ก็ที่ปูนี่ปูแล้วมีเนี่ย เดี๋ยวก็มาสิญญาละ
呵呵呵，不呵不啊，要啥都看下脸嘛，那头要啥再不买头。
น่า ตัวถอนนางอ่ะชนมุบีคอแล้วตัวยาแล้วอะไร อ๋อ นี่ครับ ใครรู้นะชื่ออะไรภาษาไทยนะ นี่
เออ咋啦？要吃猫？
นี่
吃干嘛嘞？
อ๋อนี่ครับเป็นชาวลาหูนะนี่ก็อาข่านะงาก็อาข่านะลาหูละ อ๋อลาหูมากเว้ย นี่ครับ กลุ่มชาติพันธุ์มีทุกชนเผ่านะครับตรงนี้นะ ตอนนี้คือยังเดินมาไม่ถึงไหนนะครับก็ ดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะ โอ้วันนี้คึกคักเลยครับช่วงที่ผ่านมานี่คือ ยังไม่ขนาดนี้นะ ก็ยังมีให้เห็นบ้างปะปายครับ วันนี้คึกคักพอสมควรนะ ช่วง นี่ครับ อ่ะไป กันไปเรื่อยๆ โอ้นี่ถั่วเน่าพริกเนาะนั่นเนาะ
ถั่วเน่าพริกเกลือว่ามาใจสวยนั่นน้อง
ถั่วเน่าพริกเกลืออยู่ข้างหลังนี่มันใช่ไหม
มันใช่ไหม
นี่ครับ นี่เป็นถั่วเน่าลายเนาะ
นี่ถั่วลาย
อันนี้คือถั่วเน่าธรรมดาครับ
นี่ธรรมดา
นี่ครับถั่วเน่าธรรมดาเฮ็ดก็เหลียวแน่เนาะ
เฮ็ดก็เหลียว
นี่ก็พริกนะครับนี่ฮะพริกแล้วก็มีพริกป่น โคก็เหลียวเฮ็ดก็เหลียว นี่ครับ นี่ก็ผักชี ดูกันไปเรื่อยๆครับ โอ้วันนี้ก็คึกคักพอสมควรนะ ตลาด กลุ่มชาติพันธุ์นะฮะ คือตลาดร้อยใจรักครับ นี่เยอะเลย นี่ครับชนเผ่าลีซู อันนี้เป็นห้องอย่างไง อ๋อจากข้าเนี่ยเหมือนกันเนาะ เหมือนกันเนาะกันตอนนี้ขี้การเนี่ยเนาะ อ๋ออันนี้ให้กินจืดไง
ใส่แกงข้าวคั่ว
ใส่แกงอ่ะ จงเอาตั้งในไม่กินเนาะอันปกเปิดมันตั้งนอกได้จงเอา
ขูดนั่นน่ะ
ขูดเนาะ
ขูดเจ็ดอัน
ขูดก็
ขูด
ไม่ในมันเกะ
ขูดอีนั่นเนาะ
มันได้กินที่หนังนะกว่า
เอาตั้งในมันเนาะเอาตั้งในมันขูดมาใส่แกงไหนอ่ะ
นั่นขูดนั่นนะขูดนั่นนะ
เขาพวกคือผ่าเนี่ย
เอาตัดเป็นป๊อดๆเลยเนาะ
ตัดเป็นป๊อดเป็นป๊อดเลยก็
อ๋อ
ขูดเดียวน่ะขูดเดียวก็พวกขูดเดียวเสียก็ตัดนั่น
อ๋อนะครับใส่แกงใส่กระดูกใส่นี่หน่อยเนาะ
ใส่แกงข้าวคู เอาเฮ็ดข้าวคูใส่ เจ้ากูเมียวนั่นน่ะเนาะ
ครับ จะข้านนี่นะจะข้าน จะข้านให้คุยเธอเอง งาเบื่อขามาจีกงยังมั้งเบื่อที่ไม่แน่เธอ งาชอบมุถอนได้บีหอยทิ้งอ่ะ เธอจะคุยแล้วเลย น่าเชื่อน่ามีช่วงใต้ดอกไม่ได้อันนี้มาขี้คานเลยคู่เบอร์น่ามีชุมน่าจะข้านเลยคู่เบอร์ ที่ไม่แน่เธอบีหอยแล้วถอนเนี่ยมาแน่งาชอบมุเลยหมอสิญญาเลยเดือดร้อน เยามาน่าจีเลยพอเธอบกเหลือโดนแน่เลยพอน่าจีเล่นจ่าจีมั้ยสยิมุปูจ่าจีมั้ย
อะไรจังอ่ะ
แม่เชื่อ เธอถอนมาชอบมุถอนได้บีหอยหรอ
อาจจะจะเอาเลยนะ เฮ้จะเด็ดนะเฮ้จะเด็ดนะแล้วผาแน่หรอแล้วเดินเส้นแน่แล้วดาก็ใช้ยี่อ่ะใช้ยี่ อาจารย์เนี่ยจะดอกนะคือเสียอะไรใช้ยี่ปูยที่ใช้ยี่ปูเฮ้ยที่ยี่ปูนี่คือมั้งอ่ะยศยศ
nó bưng ngầm mà lúc nghe nhà ả gàแล้ว อากาจีได้ พอมีขายไม่ได้หรอ นั่นน่ะก็พูดเยอะนะ อ๋องมาหน้ามุพยาบาลตัวภาษาจะเลยกันตัวพ่อเลย อากาจีแล้วคุณมา น่าอากาแล้วคุณไม่แน่งมาแล้วดูเนี่ยมันเนี่ย อากาจีแล้วไงเลย น่าเธออาคาพอน่าอยู่ขวดเธอ
อาคานี่อาคางาแล้วนะอาคาลาลูที่ได้คุณอาคาดอ อาคาลาลูที่ได้หรอลูกเจ้าสิสีเงาเดียวก็
น่าเธอหน้า บดชั้นได้เด็กนั่นเธอเอง
มาเปล่าหัวเรา
นี่ครับเยอะมากเลยตรงนี้ครับ นี่ครับผักเลินนะฮะนี่ผักเลินนะลอชอครับนี่ จะข้านนี่ครับหายากครับถ้าใครไม่รู้นะ ถ้าใครไม่รู้นะนี่ครับจะข้านเอาไปใส่กงใส่แกงนะหลายคนนะฮะนี่ แต่บางคนที่เข้าป่านี่คือเดินผ่านเลยนะเพราะมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรไงฮะ เนี่ย นี่ก็ผักกูดครับ เมียหน้าบดชอนเอฟปูเนี่ยเอเธอหน้าอยู่ฮักคาเดคาละเอ
เฮ้ที่คุณเขาเขาทางอ่ะเขาถ่าย
อ๋อนี่ครับนี่คุณป้าบอกว่านี่ครับนี่ปลูกเองนะพวกข้าวตรงข้าวตองนี่ไง แล้วก็นี่คือ รากชูนะฮะนี่หอมพวกนี้คือปลูกเองนะส่วนที่เหลือนี่คือหาตามป่านะครับ นี่รากชูนี่คือสมุนไพรเลยนะฮะนี่ทำกับลาบหมูนะหมูผ่านรากชูนะแล้วก็ นี่ฮะแล้วก็ใส่ไข่เจียวนะฮะนี่ ไข่เจียวรากชูนะผัดแล้วก็นี่กินกับน้ำพริกครับ ข้าวตองฮะ แต่นี่คือหายากนะครับนี่ครับ
เอาเลยผงาหน้ามาจากเธอนี่นะของเรา
โอ้มาอะไรวะหนูโอ้กูพยายามไม่เล่งในอะไรอะโล ก็ว่ามาขายน้ำเนี่ย ขายทางมาเร็วแน่ ขายมันนะเนาะอ๋อ ปองมาในติดไป2 ติดแล้วรู้ เนี่ย ปองมาเมื่อไหร่ก็มาถ่ายวิดีโอไว้นั่นแหละ นี่ครับ อาทิตย์ก่อนมานี่ป้มน้ำแล้วเนาะก็มาขายน้ำนู้ มันได้มานี่ก้นน้ำอยู่อ่ะ
ช่วงสำคัญนี่ก็หนาม
นี่ครับ ช่วงนี้ปิดเทอมเด็กๆก็จะเยอะหน่อยนะนี่ <laughs> กำกัดตั้งไหนนะ กำลังเล่นมันจะผีเด้ ต้องเช้าไปคว้าบดมึงตัวถอหรอ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ตลาดนะ ดูไปเรื่อยครับ ก็เป็นตลาดที่น่าเดินนะ นี่ครับสินค้าชุมชนทุกอย่างครับ นี่ถั่วนุ่งถั่วเน่านี่นะ โอ้สุดยอด อย่างที่บอกนะครับกลุ่มชาติพันธุ์ชาวอาคาลาหูปากากยอลีซูแล้วก็ยุนนาน แล้วก็มีไทยลื้อ นะครับ ตอนนี้เริ่มเงียบแล้ว อ้าว
ยังไม่ได้ซื้อเลย
ซื้ออะไร
ไอ้ขอพี่ขอเสียไม่ได้ซื้ออะไรสักอย่าง
<laughs> อ่ะฝั่งนี้ก็คือขายสินค้าทั่วไปนะครับเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางนะ เราก็ไม่ดูละไปดูฝั่งอื่นนะครับ นี่ฮะตรงนี้คือของใช้ในครัวเรือนนะครับสินค้าทั่วไปสินค้าจำเป็นนะฮะนี่ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ นี่เรามาดูขนมกันแล้วกันเนาะฝั่งนี้ โอ้ของกินเพียบเลย นี่ครับ เราเข้ามาด้านในอาคารแล้วนะครับตรงนี้ อ้าวว้าวว้าว ข้าวซอยโค นี่ครับ ผัดซีอิ๊วครับ นี่มีทั้งเส้นเลย เราเอาเส้นใหญ่ ถุงก็คือไหนพี่ ถุง 10 บาทเนาะ ถุง 10 บาทครับ เอาสองถุง นี่ครับ ถุง 10 บาท
ใส่พริกหนึ่งถุง ใส่หนึ่งถุง
อ๋อ เอาใส่พริกจ้อมสองถุงนะ
เดี๋ยวใส่ถุง
อ๋อ อ๋อ นั่นนะ นี่ครับ
ใส่ถุงไม่เรียกกัน
ถุงละ 10 บาท นี่ ใกล้ ตอนนี้ 8 โมงกว่าละ มาขายตั้งแต่เช้าครับ นี่
ใส่พริกแล้วใส่น้ำตาล
<laughs> น้ำตาล เอาพริกมาไหลครับพ่อ นี่คือ คิดถึงสมัยเด็กๆ นะ นี่ ถุงละ 10 บาทครับ นี่นะ
จะใส่ก็เห็นว่าใส่
นี่อยู่คนละเลย มันใหม่อะ มันแชมป์เนี่ย ครับ เมืองงามบุญนะ อ๋อ ครับ นี่ครับ มาแล้ว ของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ครับ นี่ อร่อยครับ มา โอ้ มาได้ อันก็ ยังก็ ข้าวเหนียวเมีย เสียงอ่ะ โอ้ คือปกติมาต้องมีข้าวเหนียวด้วยไงครับ ข้าวเหนียวกล้วย ข้าวเหนียว นั่นแหละครับ ข้าวต้ม น่ะ ข้าวเหนียวก่ำตรงนี้ นั่นน่ะ ก็มีอะเนาะ จะมีข้าวเหนียวก่ำมีอะไรนะฮะ ก็ไม่มีแล้ววันนี้ หมดพอดี อ่ะ ได้เท่านี้ครับ นี่ โอ้ อันนี้อีกครับ นี่ อ๋อ อันนี้มีข้าวฟืนด้วย ข้าวฟืนถุงก็คือเนี่ย เอาปันถุงนะ
หนึ่งถุงอ่ะ
หนึ่งถุง แล้วก็ใส่ในนี้ แล้วก็มีขนมด้วย ข้าวฟืนก็ 10 บาทครับ โอ้ นี่ครับ น่ากิน
10 บาท 10 บาท
ใครจะซื้อ 20 ก็ได้นะ 20 บาทก็ได้นะเนาะ
อ๋อ 20 บาทก็ได้
อันนี้อยู่เฮือนเหรอเนี่ย อยู่เมืองงามกันนะ
อยู่หัวเมืองงาม
หัวเมืองงามเนาะ เป็นลื้อ เป็นไต เป็นเขินนะ เป็นไตลื้อเนาะ เอ้ย ไต เป็นไตเนาะ
ไตตักเจียงตุงเนี่ย
อ๋อ นะ โอเค แล้วเดี๋ยวผมเอาขนมด้วย ขนมจ้อม นี่ครับ นี่ ก็ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปจ้อมนะ
ถ่ายคลิปด้วย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ถูกไหมสาระ อ๋อ
มาเลยตี้เฮือนไหนวะ หันถ่ายคลิปจ้อมไหน
อ๋อ อ๋อ
นี่ครับ เรียบร้อยครับ นี่ อันอยู่ที่เฮือนนี่ เมื่อมีกันนั้นได้ขายจองขาย มาขายกันนัดเร็วนะ
ขายกาดลาดเลยที่เฮือนก็ขาย
อ๋อ โอเค
ที่นาเฮือนปอหลง
นาเฮือนปะหลงเมืองงามเลยเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวว่างๆจะได้ไปกินที่ร้านนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือนึกว่าขายเฉพาะ วันนี้มีตลาดนัดนะไม่ใช่นะครับ นี่อยากไปกินอันจงเฮ็ดข้าวซอยน้อยขายเนี่ย
ข้าวน้อยหลังในมันได้เฮ็ดอ่ะ
อ๋อมันเลยเฮ็ดเนาะ
อ๋อมันฮ้อนนะ
<laughs> มันฮ้อนนะ ที่เฮือนเฮานี่ห้วยสลามันใหม่มันแซมก็มีข้าวซอยน้อยขายล่ะ นี่ครับโอเค นี่ครับไปเดินกันต่อครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นนะครับ ก็ใครที่เข้ามาชมคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะ นี่ เดินฝั่งนี้ก่อนเดินฝั่งนี้ก่อน นี่ครับ <laughs> เหมือนกันเชียงมดเลยเนาะ <laughs> อันน่ะผีมารู้นะมาซื้อรู้เหรอ <laughs> ฮะ มา มาอีน้ำมาลาเจ อย่าไปละอย่า อ๋อ อย่าละอย่าอาบุละแม่เนี่ย
พูดแล้วแมว แล้วซาโดแมว
ซาโดแม่เหมือนนั่นละแม่อาบุละแม่เนี่ย
บอกผู้ช่วยเขาบอก
อ๋อ ก็ว่าของผายได้ของโปเล่งกันได้
โปเล่งกระเป๋าแบน
<laughs> กับโปเล่งกระเป๋าแบนไหนอะโล เธออย่าเธอจริงนะ
ป้าเนื้อเหรอป้าเนื้อ
เม็ดผักกาดครับใครละเอ โอ้เอาไปปลูกครับนี่
หอมแดงคนนั่นแหละนะ
เม็ดผักชีเนาะ
นี่
ไหนดู
ไหนอ่ะ
อันนี้ผักกาดส้ม
กาดส้มแห้งเนาะ ผักกาดส้มแห้งอันนี้เนาะ
เชื้อผักชี
นี่
อันนี้
อันนี้ก็เอาไปปลูกนะครับ
10 บาทถ้าเอาสามารถ 20
นี่ 4 มัดให้ฟรี โอ้
สามารถ20อ่ะถ้าเอา
<laughs> 3 มัด 20 4 มัดให้ฟรี อ่ะ มาชมคลิปกันยาวๆนะครับ บรรยากาศที่ตลาดอ่ะ โอ้นี่ครับ อ้าวถ่ายรูปไปปันตื้อหน่อยปันเต้ก็ตื้อหน่อย เปิ้นหู้เป็นสังไหนว่า ถ่ายคลิปก็ลงไว้ อ้าวคนเริ่มเงียบแล้วครับนะเส้นนี้ เราเธอยิบบ่ชังยิแต่เอเราจะ ข้ามมือเดข้ามมือถาแล้วเอบ่ชังปอเดปมือถาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกิน ข้าวฟืนอุ่นครับ เรามีข้าวฟืนอุ่นนะ อันนี้ก็เป็นขนมจีนครับ นี่ขนมจีน วันนี้ข้าวซอยน้อยไม่มีนะ แล้วก็ข้าวฟืนอุ่นก็ไม่มีนะฮะก็เลยต้องกินข้าวซอยธรรมดานี่ครับ20 บาทครับ20 บาทอันนี้ตะเกียบยังไม่ได้ใช้นะครับเราใช้ตักอาหารตักผักได้นะถ้าตะเกียบใช้แล้วก็ไม่ควรตักนะครับ นี่คือตะเกียบยังไม่ได้ใช้นะฮะยังไม่ได้ปรุงนะ แล้วก็ใส่พอประมาณครับที่เราจะทานนะ ชามนี้20 บาทครับแค่นี้ ดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะนะครับนี่นะผักนะ นี่ครับ ก็มีหมูส่งหมูสับอะไรประมาณนี้นะฮะนิดนึง20 บาทพออิ่มนะฮะแล้วก็มีผมซื้อข้าวฟืน แล้วก็ ผัดซีอิ๊วไทยใหญ่นะนี่มาด้วยครับ นี่ เรามาชิมกันนะครับนี่เสียงเด็กร้องด้วย อร่อยครับ
ให้กินนะ
นี่ครับ เยี่ยมเลยครับอร่อยมาก
ไก่อะไรก็นะ